สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวกันอีกแล้วนะครับพอดีว่าผมได้เจ้าตัวหูฟังบลูทูธมาตัวหนึ่งนะครับเจ้าตัวนี้เป็นยี่ห้อ Awei นะครับหรือผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ Awei หรือว่า Awei เนี่ยนะครับเป็นรุ่น เอ เจ็ดแปดศูนย์ บี แอล นะครับต้องบอกว่าตรงประมาณนี้นะครับยี่ห้อนี้แล้วก็เป็นราคาที่คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยนะครับต้องบอกว่าผมได้มานะครับราคาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะก็สามารถไปซื้อไปตำกันได้นะครับนะก็สำหรับแบรนด์ Awei นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนะครับแต่ว่า Awei เนี่ยเป็นแบรนด์ของทางจีนเขานะครับทีนี้เนี่ยเจ้าตัวบริษัท Awei เนี่ยก็เป็น โอ อี เอ็ม ให้กับหลายๆบริษัทนะครับไม่ใช่ว่าเป็นของ Awei อย่างเดียวนะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาผลิตให้ใครบ้างนะครับเป็นแบรนด์ โอ อี เอ็ม มาก่อนนะครับแล้วก็มาผลิตเป็นภายใต้แบรนด์ Awei ของตนเองนะครับทำให้สินค้าเนี่ยมีคุณภาพที่ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ราคาย่อมเยานะครับทีนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าผมเคยใช้แบรนด์ของ Awei ตัวนี้เนี่ยมาก่อนนะครับก่อนที่จะมาซื้อตัวตัวนี้นะแล้วผมเห็นว่าเฮ้ยแบรนด์ของเขาเนี่ยคุณภาพค่อนข้างโอเคนะแล้วก็ถือว่าราคาไม่แรงนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูคุณสมบัติข้างนอกกันบ้างนะครับมีภาษาไทยด้วยนะครับมีภาษาไทยอยู่ด้านข้างกล่องด้วยนะครับอ่านคุณสมบัติข้างนอกกันก่อนครับอันนี้เนี่ยผมยังไม่เคยแกะกล่องเลยนะครับคือต้องบอกว่าอยากได้หูฟังทรงนี้มานานนะครับหาอยู่หลายอันและไปดูตามร้านต่างๆก็แบบเฮ้ยมันมันแพงจังมาเจอ Awei เนี่ยก็เลยคิดว่าเออมันถูกดีเว้ยแล้วเราเคยใช้แบรนด์นี้มาแล้วแล้วเลยค่อนข้างเชื่อถือมันนะครับนะอ่ะมาดูคุณสมบัติกันบ้างนะครับก็บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยรองรับ Bluetooth เวอร์ชันห้านะครับก็เขียนไว้นะครับรูปแบบที่รองรับอันนี้ผมไม่รู้สเปคนะครับตรงนี้เดี๋ยวขึ้นเอาไว้ให้แล้วกันมันเฮดอะไรไม่รู้นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเวลา standby อ่ะอยู่ที่หนึ่งร้อยชั่วโมงนะครับแล้วก็เวลาคุยสายเนี่ยอยู่ที่ สิบสามถึงสิบห้า ชั่วโมงเจ้าตัวนี้เนี่ยนอกจากเป็นลำโพงแล้วยังเป็นมีไมโครโฟนสามารถต่อคุยโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับรวมไปถึงเวลาเปิดเพลงเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง ชั่วโมงนะครับไม่แน่ใจว่าทำไมฟังเพลงมันถึงน้อยกว่าเวลาคุยสายไม่รู้ยี่ห้ออื่นเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะนะแล้วก็เวลาชาร์จเนี่ยใช้เวลาอยู่สองชั่วโมงนะครับแรงดันในการชาร์จเนี่ยอยู่ที่ห้าโวลต์นะครับช่องความถี่เนี่ยก็คือคลื่นความถี่นะครับอยู่ที่ สองจุดสี่ ถึง สอง สองจุดสี่ศูนย์สอง ช่างมันนะครับอุณหภูมิระยะการส่งสัญญาณเนี่ยอยู่ที่ สิบ เมตรนะความจุของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับมิลลิแอมป์ฮาวตัวนี้มีตัว driver ด้วยนะครับขนาด driver อยู่ที่ สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับความไวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ดี บี บวกลบ สาม เดซิเบลนะครับ อิมพีแดนซ์อยู่ที่ สามสิบสอง โอห์มนะครับแล้วก็การตอบสนองความถี่ใน ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์นะครับก็คือเป็นช่วงความถี่ที่มนุษย์เราได้ยินนั่นแหละนะคือถ้าความถี่ต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้เนี่ยเป็นเป็นช่วงความถี่ที่เราไม่ได้ยินนะครับนั่นเองนะอ่าก็ด้านนอกก็ไม่มีอะไรนะครับนี่จะเห็นว่าเอ้ยตอนแรกเนี่ยผมซื้อมาผมไม่รู้นะว่ามันสามารถที่จะพับเป็นรูปอย่างนี้ได้นี่นะครับมันสามารถที่จะพับเป็นรูปเก็บอย่างนี้ได้นะครับตอนแรกผมไม่นึกว่ามันจะเก็บได้ด้วยซ้ำนะก็เก็บได้ก็ถือว่าโอเคนะครับด้านนอกก็ ไม่มีอะไร คือจริงๆเขาบอกเขามีอยู่สองสีนะครับ มีสีดำกับสี grey นะ ตอนที่เลือกมาเขาไม่ได้ให้เลือกสีนะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่า เฮ้ย มันจะมาเป็นสีอะไรวะนะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่า เดี๋ยวมาแกะกันเลย แปะสติ๊กเกอร์ warranty กันมาให้เรียบร้อยนะครับ กันว่ามีการแกะก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในสติ๊กเกอร์รับประกันนะครับ ว่าเอ้ย ของเขาเนี่ยผ่าน คิว ซี มาแล้วนะ ก็เลยซีลไว้อย่างนี้นะครับ ก็เป็นแบรนด์ของเขาเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นสติ๊กเกอร์ขาวๆธรรมดานะครับ ก็เป็น อุ๊ย <laughs> ก็ ก็เป็น แปะของมาของเขาเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อแกะมานะครับ ก็ ไม่มีซีลอะไรเลยนะครับ ก็เป็นลักษณะพับออกมาในในรูปแบบอย่างนี้นะครับ ตัวหูฟังเหลืออยู่ประมาณเท่านี้ สิ่งที่ให้มาด้วยก็คือ หนึ่ง สาย สามจุดห้า นะครับ เป็นหัว สามจุดห้า ทั้งคู่นะครับ ก็คือในกรณีที่คุณอยากฟังเป็น เป็นแจ็คเสียบนะครับ ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่อะไรนะครับ แล้วก็ สายชาร์จนะครับ สายชาร์จรุ่นนี้เนี่ยยังเป็น Micro ยู เอส บี นะครับ ยังไม่เป็น Type C นะครับ แล้วก็ คู่มือมาให้หนึ่งเล่มนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยออกมานานหรือยังนะครับ พอดีว่าผมเห็นราคาเออมันน่าสนใจดี ผมก็เลยซื้อมา อ่ะ ก็ตัวนั้นเราไม่สนใจแล้วนะครับ เรามาดูที่ตัวหูฟังกันดีกว่านะครับ วัสดุเนี่ยถ้าเทียบกับราคาเนี่ยผมถือว่าเฮ้ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับเอ้ยมันบิด อ๋อ มันบิดได้แค่ด้านเดียวนะครับ บิด บิดได้อย่างนี้นะครับ นี่ นะครับ ตัวอันนี้เนี่ยเป็นพลาส เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติก ตอนแรกนึกว่าเป็นอลูมิเนียม แล้วมันทำเป็นพลาสติกเป็นลายเหมือนอลูมิเนียม แต่จริงๆแล้วเป็นพลาสติกนะครับ แล้วมันก็เป็นพลาสติกหมด มีเหล็กดามเอาไว้ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ นี่ก็สามารถที่จะ ยืดจริงๆมันยืดได้แค่ด้านเดียวนะครับ ยืดได้แค่ด้านเดียวนะ ตรงนี้ มีสัญลักษณ์ใส่ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ก็สามารถที่จะพับเก็บได้นะครับ ตรงนี้ วัสดุเนี่ยค่อนข้างนิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาลองครอบหูกัน ต้องบอกว่า จากลักษณะตรงนี้นะครับ สามารถที่จะครอบได้เต็มหูนะครับ คือบางคนเนี่ย แต่ขึ้นอยู่กับขนาดของหูแต่ละท่านอีกนะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยถือว่าครอบได้เต็มหูนะครับ ก็คือว่าไม่ใช่แบบบางรุ่นแบบเอ้ยมันอยู่บนหูอะไรเงี้ยไม่ได้ครอบ แต่เนี่ยคือครอบได้เต็มหูทำให้เนี่ยการรับฟังเนี่ยมันเก็บเสียง กันเสียงรบกวนด้านข้างเนี่ยน่าจะได้ดีกว่านะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีปุ่มอยู่สามปุ่มนะครับ มีปุ่มเปิดนะครับ มีปุ่มบวกลบนะครับ เพิ่มวอลลุ่ม แล้วตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบสาย สามจุดห้า นะครับ มีช่องชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นช่องไม่แน่ใจว่าสามารถอ่านเจ้าตัว Micro ยู เอส บี ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็น เอ็ม พี สาม format เนี่ยอาจจะอ่านได้เลย อันนี้เนี่ยไม่ชัวร์จริงนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูดีกว่านะครับ ก็กดค้างไว้นะครับผมนะ มันก็จะเปิดขึ้นมา ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ดีที่ยังไม่ใช่เป็นภาษาจีน ก็ขึ้นมาเป็น power on นะครับ ตรงนี้ ข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับที่เจอนะครับก็คือว่ามันไม่มีไฟแสดงสถานะเลยนะครับว่ามันเปิดหรือมันปิดอยู่นะครับหรือว่าผมมองไม่เห็นก็ไม่รู้แต่ว่า ผมยังไม่เห็นไฟสถานะของเขานะครับว่าเฮ้ยมันมีไฟหรือเปล่านะครับตรงนี้ เมื่อเปิดปุ๊บนะครับเราก็สามารถที่จะเปิดมือถือนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth ได้เลยนะครับโดยชื่อของ Bluetooth เนี่ยจะชื่อว่า Awei A เจ็ดแปดศูนย์ B L ก็คือเป็นชื่อรุ่นเลยนะครับก็สามารถที่จะกด Connect ต่อไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเพลงดูว่าเป็นยังไงบ้าง จากการทดลองฟังนะครับก็คือเสียงเนี่ยอ่า ผมว่ากลางๆนะครับคือใสไม่ได้ใสถึงขนาดว่าเคลียร์ขนาดนั้นนะครับแล้วก็เบสเนี่ยถือว่า โอเคนะครับแต่ว่าไม่ได้นุ่มลึกขนาดนั้นต้องบอกว่าก็ตามราคานะครับอาจจะต้อง burn หูฟังสักเล็กน้อยก่อนนะครับเพื่อลองดูสักพักหนึ่งว่าเอ้ย burn แล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับตรงนี้นะแต่ถือว่าเอ้ยราคานี้ได้อย่างนี้เนี่ยผมถือว่าคุ้มราคามากๆนะครับก็เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงนี้นะครับแต่ตรงปุ่มตรงกลางเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ command ทำอะไรบ้างแต่ว่าเมื่อกี้ลองกดดูนะครับก็คือมันจะโทรออกไปเบอร์ล่าสุดได้นะครับนั่นเอง โอเคครับนะครับก็สำหรับเจ้าตัวรุ่นนี้สิ่งที่ สิ่งที่ผมอยากให้มีสองอย่างนะครับก็คือว่าเจ้าตัวไฟสถานะนะครับเดี๋ยวเออเดี๋ยวผมมาลองดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะใส่ memory แล้วมันอ่านได้หรือเปล่านะครับโอเคผมได้เจ้าตัว mem มาแล้วเดี๋ยวลองใส่กันดูก็สรุปนะครับพอเสียบ memory เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันอ่าน มันอ่านเพลงที่อยู่ใน memory ทันทีนะครับและจะตัดการ Connect กับเจ้าตัว Bluetooth กับตัวอุปกรณ์อื่นๆออกเลยนะครับทีนี้เนี่ยมันจะกลับมา Connect อีกครั้งเนี่ยต่อเมื่อต่อเมื่อคุณต้องถอดเจ้าตัว Micro เอส ดี ตรงนี้ออกก่อนนะครับนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าผมเข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ยคงแบบอ่ะสมมติว่าเดินทางก็อาจจะเสียบ Micro Micro เอส ดี ไปนะครับเพื่อฟังเพลงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับตรงนี้อ่ะก็ ยังไงเนี่ยก็ลองไป เล่นกันดูนะครับผมว่าก็ยังไงเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็ลองไปสั่งซื้อกันดูนะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับก็ลองไปดูนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ราคาไม่แรงนะครับผมนะก็น่าจับจองมากนะครับโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ